คุยกันมา สาม เดือนอยู่ๆเขาก็เงียบหายไปเลยเกิดอะไรขึ้นคะก็จะบอกเลยค่ะเขาอาจจะคุยกับคนอื่น นอกจากคุณอีก ซึ่งเราต้องเข้าใจนะว่าทางออนไลน์หรือการที่เจอใครสักคนหนึ่งถ้าเรายังแบบว่าไม่ได้แบบมีความรักที่เหนียวแน่นต่อกันน่ะ มันก็ทำให้เป็นสิทธิ์อีกของหลาย ๆ คนเนาะเออเหมือนเราเองก็เหมือนกันที่มีสิทธิ์จะคุยกับคนคนอื่นอีกมากมาย ซึ่งนะคะเขาเองก็เหมือนกัน แล้วทีนี้การที่จะทำให้คนติดเราอะเราต้องมีศิลปะในการคุย อย่างเช่น มีการวิดีโอคอลคุณต้องใช้จริตเป็น เจาะแจ๊ะเป็น แล้วก็คือเข้าใจไหมคะ จริตของผู้หญิงที่ทำให้ผู้ชายหลงอะแล้วผู้ชายจะรู้สึกเอ็นดู รู้สึกรักคุณอะมันมี แต่ถ้าเราเป็นคนที่แบบไม่มีจริตอะไรเหล่านี้เลย ก็จะบอกเลย โดยเฉพาะสายฝอคือยากมากที่เขาจะมาอินกับคุณ เพราะผู้ชายฝรั่งนะคะ ชอบผู้หญิงลักษณะสไตล์เอาใจ เอาใจในที่นี้แบบขี้เล่นขี้ดื้อเนี่ยเออดื้อๆนิดนึง แล้วก็มีความกล้า มีความอาย มีอะไร mix ผสมหลาย ๆ อย่าง มันทำให้มันดูมีสีสัน ดังนั้นเราต้องไปเรียนรู้ทักษะนี้ค่ะ โอเคเนาะ ข้อที่ สอง คือคุณไม่ต้องแบบว่าโทษตัวเอง หรือรู้สึกผิดว่า เอ้ย ใครที่เข้ามาคุยกับเรา แล้วก็เป็นแบบนี้ทุกราย เราเอาตรงนี้ค่ะ แล้วเรามาวิเคราะห์ แล้วเราเอาไปศึกษาเรียนรู้ว่า เอ้ย เราต้องพัฒนาอะไรต่อ โค้ชเอมเคยเป็นแบบนั้นมาก่อนค่ะทุกคน โอเคเนาะ